พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่กับคุณพ่อมาค่ะตากับคุณยายมาหางานค่ะงานดำค่ะ งานผ้าดำนะคะ แต่ไม่มีไม่พอกันเลยค่ะ ได้ไม่กี่ชุดค่ะ ค่ะตัวเลยได้ผ้าไหมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทมานะคะ วันนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ งานผ้าดีดตัวขึ้นเลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยงามเข้าใหม่นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ให้คุณตาเป็นมือกล้องให้วันนี้ค่ะ ค่ะ ตรงไหนคุณแม่สะดวกคุณแม่ลุยงานเลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ผ้าสามตะกอทอมือสวยไม่สางสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่ผ้าสามตะกอค่ะ วันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เพราะว่าของจะดีดตัวขึ้นทุกอย่างเหมือนคุณแม่บอกนั่นแหละค่ะ งานดีดตัวลอยตัวค่ะ ถ้ามันเป็นเทศกาลเดี๋ยวยิ่งขาวดำยิ่งไม่มีของเลยค่ะ งานขาวดำไม่มีของค่ะ ขาดตลาดไปหมด นี่ก็ลายดอกมะเขือเจ้าเก่าค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาท ผ้าสามตะกอทอมือสวยไม่สางสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ งานเข้าใหม่ค่ะ คุณแม่ได้มาวันนี้แหละค่ะ มาเอาผ้าก็เลยได้ อันนี้นิดหน่อยๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ผ้าสามตะกอสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากหรือวันเกษียณไปเป็นของฝากวันไหว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ลายดอกมะเขือค่ะ ตาซูมกล้องบางทีก็ซูมกล้องเข้าใกล้ๆด้วยนะตานะยื่นมือออกเข้าอย่าออกเข้าเด้อ
โอ้โห
เพราะว่ามือกล้องใหม่ค่ะ
ไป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 
อันนี้ค่ะ นี่ก็ลายสวยลายใหม่ค่ะ เป็นลายดอกแก้วค่ะ ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ สวยมากนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ เป็นลายเข้าใหม่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทวันนี้นะคะ ดีดตัวขึ้นไปอีกแล้วค่ะ ค่ะ เหมือนคุณแม่เคยบอกนั่นแหละ น่าจะดีดตัวค่ะ ค่ะ เขาจะหาผ้าเข้างานค่ะ มีงานงิ้วงานช้างต่อกันเลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะหาผ้าเข้างานค่ะ ค่ะ แย่งผ้ากันเหมือนงานดำนี่แหละ ไม่มีแล้วค่ะ คุณแม่ได้แต่สีพื้นดำมาอยู่ที่ สิบแปด เม็ดนี่แหละค่ะ ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่ง คุณตาเป็นมือกล้องเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ไม่ได้ตั้งกล้องแบบตั้งหลักทุกวัน คุณแม่จะตั้งหลักวันนี้คุณตาพากันมาแล้วเคยได้ของก็เลย มาที่สวนค่ะ สวน สวนลุมค่ะ สวนรักค่ะ ค่ะ แบบอากาศสบายๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทผืนนี้เป็นงานค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ลายขอขั้นค่ะ สีธรรมชาติค่ะ เป็นสีออกเทานกพิราบนะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท เป็นงานสีธรรมชาติค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศใส่ออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาวสองเมตร กว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีเทานกพิราบนะคะ ค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะ ท่านไหนจะรับก็ค่ะ อันนี้ลมหน่อยนะคะ คุณตาก็ยื่นเข้ากล้องเข้ามาซูมดูใกล้ๆค่ะ อ่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ดีตัวขึ้นค่ะ กำไรก็ห้าสิบบาท ปลาทูเข่งหนึ่งนั่นแหละค่ะ คุณแม่รับมาพันหกค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท อันนี้ลายค่ะ เรียกว่าลายเต่างับค่ะ พื้นผ้าก็สวยนะคะ เป็นสีพาสเทลค่ะ สวยไม่สาง สวยไม่จืดจาง สีพาสเทลค่ะ งานเลิศหรูดูเด่นนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ นิ่มละเอียดมากค่ะ เป็นเงาเหลื่อมนะคะ เป็นผ้าไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะ ไหมน้อยจะขึ้นเงาเหลื่อมดีมากนะคะ เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านด้วยค่ะ เวลาคุณใส่แล้วก็เดินขยับเดินเคลื่อนย้ายไปจะมันจะเป็นเงาเหลื่อมเสริมบารมีให้ท่านนะคะ อันนี้ลายค่ะ เขาเรียกว่าลายเต่างับค่ะ ค่ะ เป็นสีพาสเทล สีพาสเทลคือออกโทนสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณแม่ไม่ได้มาเยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แย่งผ้ากันค่ะ โอ้ยคุณแม่เห็นไปแย่งผ้าสีดำกันแล้วก็เหนื่อยเลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็ลายสวยค่ะ ลายดอก ดอกลาวดีค่ะ ดอกจำปานั่นแหละค่ะ ดอกลาวดีค่ะ ขอเขาเรียกว่าขอ ขอศิลามณีล้อมดอกจำปาค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าเป็นไหมน้อยกำมือเดียวนะคะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ตากล้องวันนี้เป็นคุณตานะคะ ภาพไม่ชัดเจนขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณตากับคุณยายมาผ้าก็เลยมาทานข้าวที่สวนรักก็เลย ก็เลยเปลี่ยนวิวธรรมชาติถ่ายคลิปใหม่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยค่ะ เงาเหลื่อมมากค่ะ เป็นไหมน้อยนะคะ ค่ะ ขึ้นเงาขึ้นเหลื่อมมากเลยค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะ ตัวนี้เรียกว่า ลายขออันนี้ค่ะลายนาคน้อยค่ะนาคน้อยแล้วก็ดอกแก้วขั้นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อ่ะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะงานเลิศหรูดูเด่นค่ะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ค่ะสวยไม่ส่างค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะงานค่ะเป็นงานไหมน้อยดำมือเดียวความยาวสองเมตรนะคะเป็นเงาเหลื่อมมากค่ะเพราะว่าเป็นไหมน้อยค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังติดติดตามมาตลอดนะคะกำลังใจของคุณแม่คือพี่น้องชาวไทยค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ